เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกร่องกลางชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยตำรวจเอกอาทิตย์บุตรละคร พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งตกร่องกลางถนนชนเสาไฟฟ้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เกิดเหตุบริเวณยูเทิร์นถนนเพชรเกษมหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งร้อย หมู่ สิบสาม บ้านทุ่งมะเม่า ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งจึงพร้อมด้วยดาบตำรวจจักรพงษ์อินทนพ ผบ.หมู่ปสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ หน่วยกู้ชีพอบต.อ่าวน้อย สายตรวจตู้ยามบริการประชาชนบ้านบึง เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงประจวบ ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเข้าให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์เงิน หมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิง แปดห้าหนึ่งศูนย์ สงขลา เสียหลักตกร่องกลางถนนตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วเลื่อนถลายมาตามร่องกลางถนนระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ก่อนจะชนเข้ากับเสาไฟฟ้าในร่องกลางถนนได้รับความเสียหาย มีสายไฟห้อยกีดขวางยูเทิร์น สภาพหน้ารถด้านหลังและด้านข้างพังยับได้รับความเสียหาย ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย อายุประมาณ สี่สิบห้า ปี นั่งด้านซ้ายศีรษะแตกและแขนซ้ายหัก ส่วนผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณหน้าอก ทราบชื่อคือนายธนกรวิชัยชนอายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบห้าทับแปด หมู่ สาม ตำบลลาดบัวขาว อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ กู้ภัยจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ จากการสอบถามผู้ขับขี่เบื้องต้นเล่าว่า ตนเองได้ขับรถพาภรรยาเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี และกำลังเดินทางมุ่งหน้าลงใต้ไปจังหวัดสงขลา ระหว่างทางถึงจุดเกิดเหตุได้เหลียวไปมองภรรยา ซึ่งนั่งอยู่ด้านซ้ายของรถ จากนั้นรถได้เสียหลักตกร่องกลางถนน แล้วลื่นถลายมาชนกับเสาไฟฟ้า เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ รถและเสาไฟฟ้าของหลวงได้รับความเสียหายดังกล่าว